มันก็ต้องดีกว่าเดิมอยู่แล้วครับ เพราะว่าไม่มีอะไรที่ตกต่ำขนาดนี้อยู่แล้วนะครับ ดูกันเองเตะกันเองนะครับ ถ่ายทอดกันเอง สโมสร ไม่มีเงินจ่ายนักเตะ ไม่มีเงินจ่ายโค้ชเนี่ย ก็ถือว่าตกต่ำที่สุดแล้ว เวลาเข้ามาทำงานแล้วก็ขอให้ยึดคำพูด หรือคำสัญญาไว้ก่อนที่จะได้ตำแหน่งกับ ผู้คนทั่วไปด้วยนะครับ อย่าแบบ เหมือนที่ผ่านมานะครับ ก็เช่นถามไม่ตอบนะครับ ตรวจสอบไม่ได้ นโยบายไม่ชัดเจน อย่างนี้ครับ อย่าให้เกิดขึ้นอีก ไม่อยากให้ไป เหมือนกับเอาการเมืองเข้ามาในกีฬานะครับ ไม่ต้องไปล็อบบี้กันนะครับ ให้อิสระกับ สมาชิกสโมสรตัดสินใจเอง เอานโยบายชูนโยบายของ ตัวเองขึ้นมา แล้วก็ให้สมาชิกเขาเลือกเองนะครับ จะดูแล้วสง่างามกว่า สิ่งที่ผู้คนอยากทราบมากที่สุดเลยก็คือนโยบาย จะพาทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลก ปีไหน แล้วก็ ไปด้วยวิธีการใดนะครับ ให้มันมีความชัดเจนแล้วก็ความเป็นไปได้ ตรงนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าสโมสร สมาชิกก็ต้องการเรื่องนี้ ประชาชนทั่วไปก็ต้องการเรื่องนี้เหมือนกัน สิ่งสำคัญก็คือ เป็นตัวของตัวเองนะครับ เป็นนายกตัวจริงนะครับ อย่าเป็นนายกนอมินีหรือว่า มีนักการเมืองคอยครอบงำอยู่ นะครับ คิด อะไรด้วยตัวเอง นะครับ มันก็จะสามารถ ที่จะพัฒนาไปได้ ข้อที่หนึ่ง ต้องมีความรู้จริงๆนะครับ ก็คือหมายถึงว่าเป็นผู้นำเนี่ย ต้องรู้จริงนะครับ แล้วก็อยู่คลุกคลีกับวงการฟุตบอลมานานพอสมควรนะครับ ข้อที่สองก็คือ มีเงินหรือหาเงินได้นะครับ เพราะว่าสมาคมต้องใช้เงินในการบริหารเยอะมากนะครับ ข้อที่สามก็คือเป็นกลางนะครับ ไม่มีสังกัด แล้วก็ ไม่มีผลประโยชน์ฟุตบอลทับซ้อนกันนะครับ ข้อสุดท้ายก็คือ ไม่โดนครอบงำโดยนักการเมืองนะครับ อย่าเอาการเมืองมายุ่งกับกีฬา ถ้าทำได้สี่ข้อเนี่ยสมบูรณ์แบบเลยครับ นายกคนต่อไป